สวัสดีครับ FC ช่องลุงนัท ชาแนล นะครับเด้อ รับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆ คอยถ่าแต่ FC กดให้ครับ ช่องน้อยๆ คอยถ่าแต่ FC กด
อ๋อ บ้านใหม่สิ อันบ้านใหม่สามัคคีไปทางนี้เนาะ แม่นละว่าอยู่ไส บ้านใหม่สามัคคี บ้านใหม่สามัคคี บ่ได้แยกนี่เนาะ
วัดเจริญธรรม 6 กิโล วัดป่าเนินแสงทอง 7 กิโลกรัม โอ้ย 7 กิโล
จำได้วัดเจริญธรรมนี่แหละ <coughs> จำเป็นสาวไปเบิ่งหมอลำที่อัน ไอ้เต้นข้ามลอดน้ำมักจักนะ
นี่วะ
เออ
มาเจริญธรรมเนี่ยเด้อ
จำได้
นะครับ ไฟแดง สี่แยกไฟแดงพรเจริญนี่แหละครับผม นี่นะ FC เด้อครับ อันก็มีสี่แยกไฟแดงเดียวครับ อยู่กลางตลาดเนาะ เฮาตรงไปนี่ ไปสกลนคร พังโคน คำตากล้า
รถ
เจริญศิลป์ สว่างแดนดิน ฮะ
ทรายด้วยนี่เนาะ แน่นเอียดนี่เนาะ ทรายเด้ ทราย
หิน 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 หินบ่ คันแน่นมา คันหนักมาทางนี้เนี่ย หิน หินลงโม่
น้ำย้อยนี่แหม
หินลงโม่
น้ำย้อย
แม่น หินลงโม่หมด
นึกว่าทราย
เอ้า ทรายต้องไปทางพี้
บ่
เออ บ่มีแจกกลับ เออ ทรายมันเอาโขงเนาะ
เออ
เขาบ่สร้างไกลดอกทรายน่ะ แต่ว่าหินเนี่ยเขา บางคนเขาบ่มักหินแช่นะ
คืออันมีน้ำย้อยบัดนี้ เอา
เอาน้ำเนาะ หินตักเนาะ มันเปียกเนาะ
บ่
เออ เขามักหินแช่ บางคนเขามักหินลงโม่บ่ล่ะ คือเฮาเฮ็ดเฮือนเฮาเห็นบ่ หินลงโม่
เออ น้าดมสั่งหินลงโม่
มันคนละหินเนี่ย
พ่อมักหินลงโม่หรือหินแช่
หินลงโม่น่ะเนาะ
บ่
คนละหิน หินลงโม่เนี่ยปูนมันซึมซับดี ซับไปในผิวหนังมันน่ะ
หินแช่มันผัดขัดมันมาของมันอัตโนมัติโลดติพ่อ
มันมันมา มันน่ะ มันบ่ค่อยอันนั้นนะ
มันมันของมันอัตโนมัติ
เออ แม่น
หินลงโม่นี่ต้องมาลาดพื้นแบบเฮาอยากได้ขรุขระเนาะ พ่อว่าบ่
แม่น แต่ราคาน่ะถืกแล้วล่ะ ถืกกว่าหินลงโม่
ถืกอยู่ แต่ว่าพื้น คำเฮามาลาดพื้นยางแบบเฮาบ่ปูกระเบื้องหั้นนะ พอดีเนาะ
เออ <coughs> ศูนย์โคโบต้า โอ้ย ได้คันนี้ คันใหญ่ๆ นะ
คำพอได้คันหนึ่งนี่อึดแต่งานแล้วเนาะ
เว้ย รับเละแล้วว่ะ
จักสิไปได้บ่ได้ ก็แม่นอัน คืออัน 20 ปีขึ้นหลังอะ โอ้ย เอา บาดหมูเลยเนาะพ่อเนาะ อันนี้เบิดกำลังแล้ว
หมดแล้ว ซื้อมา โอ้ รถไถใส่พลังดีนะ เมื่อยดีนะ
กู้คืนบ่ได้
ป่วยหมดแล้ว
เออ ย่านป่วยซ้ำเก่าหั่นแหล้ว
เออ ผู้ว่าเก่งนี่ป่วยหมดแล้ว ผู้บ่เฮ็ด
แม่ว่า
มันกระแทกเนาะ
เออ แม่ว่าป่วย จังใดก็ป่วย เพราะว่าเจ้าของเฒ่าแล้วเด้ บ่ได้ฟิตไว้แต่หนุ่มคือตะกี้เนาะ คำเฮ็ดแต่ใดพัดใดมาน่ะ ก็แต่ลูกยังน้อยน่ะ เออ บ่เป็นหยังแม่นบ่พ่อ
เออ ต้องไปไถรับจ้างก่อนไปหาขับรับจ้างเขาก่อนค่อยมาซื้อ <laughs> วัดพลังก่อน
วัดพลังว่าได้บ่ติ
<laughs> ไปหาไถรับจ้างก่อน
อืม
ขอให้เท่าไหร่ก็เอา
บุกอย่างเต็มที่ก่อนติ
เออ เจ๊งแล้วก็เอามาบัดนี้ขับเจ๊งแล้ว สู้ทุกรูปแบบแล้วก็มาซื้อของ
โอ้ เอามาได้หลายมื้อแล้วเพิ่นได้เข้าไปเล่นนำเสียงน้อยอยู่
เออ บ่ว่างเด้
เพิ่นว่างเดี๋ยวแล้วพลังค่อยไปเล่น ไปชมเฮือนงามเพิ่น เพิ่นอยากให้ไปชมเฮือนงามเพิ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นว่า เพิ่นเลยยามเราสิไปสั่งกระจกเราจั่งแวะเนาะเราเนาะ
อืม
เบอร์โทรอยู่นำพ่อแม่นบ่พ่อ
อา
เบอร์โทรกระจกน่ะ
แม่น
โอ้ยอันนี้สต๊อกเลยนี่เนาะพ่อเนาะ
นี่เราเห็นว่าหินแช่เขาเต็ม
เออสต๊อกแม่นบ่นี่
สต็อกนั่น ร้านใดบุร้านม่วนร้านเตี้ยบอกร้านใดบุ
คนออกมาอยู่หลายแล้วตัวนี้บ่เป็นตาย้านแล้วตัวนี้
หลายแล้ว
เนาะ
เนี่ยเขาป่าดงดิบบ่ต้องไปไกลดอกนี่เขาแถวนี้ดงดิบแล้วเนี่ย
<laughs> ติดอะไรอีกติ
เออ เอาเต็นท์มากางแล้วก็นอนในนี่ <laughs> ข้างทางนี่ ได้เฮ็ด เนาะ ช้างจะมาแล้วสิ
<laughs>
เจ้าช้างช้างจะลง
เพิ่นก็บัดเขาจับได้เขาเบิ่งเจ้าของซะแล้ว โกหกอะ
ด่าได้ติ FC
เออด่าแล้ว FC ด่า
เฮ็ดจั่งซี้ เป็นจั่งซี้แล้วล่ะ มันป่าทางนี้ดงดิบนี่เนาะบ้านเราเนาะ
อืม
เป็นย้านนี่เด้ ถ้าเบิ่งในกล้องมันป่าดงดิบพู้นน่ะบ้านเรา
นี่ล่ะดงดิบแท้
จั่งซี้น่ะ ลงไปมันบ่เห็นหยังเลยล่ะเนาะ
อืม
บ่เห็นแสงเห็นตะเว็นเลยล่ะเนี่ย <coughs> มื้อใดพาแต่เมียมานอนอยู่ป่าพอ
<laughs>
<laughs> ได้คอนเทนต์ มานอนที่ป่าเรามื้อนี้ ไปเฝ้าช้างลงสวน
แปลกว่ามานอนอยู่เรือนเจ้าของบ่ลุกเหี่ยวกลางคืนแจ้งล้า
ร่างกายเฮาบ่ดีเฮาลุก ร่างกายเฮาผิดปกติ
เนาะ แต่ว่าถามว่านอนบ่หลับนอนบ่หลับอยู่
ไม่ค่อยดีไปแล้ว
นอนเต็มอิ่มแล้วก็รู้เมื่อแล้วก็ลุก
เฮาบางทีเฮาบ่หลับช่วงนี้เฮานอนเฮาบ่ได้ฟ้าวนะ ในงานที่เฮาบ่หลับช่วงนี้คือหมดสิทธิ์เลยนะ
อืม
มันบังคับเนาะ
อืม
อันที่เฮาบ่หลับช่วงนี้เฮาก็ปล่อยไปแล้วก็หลับแม่นบ่ล่ะ
อืม
คือแม่ได้หลับซุมื้อนี้ แม่ก็ปล่อยแม่ก็หลับแม่ก็ตื่นๆแหละเนาะ
อืม
มันก็เลยได้นอน อันนั้นเฮาเฮ็ดงานเฮาก็ไฟบังคับเนาะ ก็คือกันยามนอนบ่หลับก็คือตี 4ต้องลุกไปแล้วบัดนี้บ่ได้นอนแล้วบัดนี้
บัดนี้เบิดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วกั้นแล้วบัดนี้คน
เออ
ป่วยนะ โอ้ยนี่มันตักก็เด้กระตอกดินเพิ่นก็ได้ อยู่นี้จานเนาะ
อืม
นี่ล่ะทรายถมมือไว้นี่
อืม
แล้วเขาแล้วมือนี่ก็ได้ แล้วก็เอาเข้าไป
ยามดอกแคอันป่าดอกแคอันนี้โอ้ไปหาเก็บแถวนี้ก็
อืมเนาะ
ไปลวกกินเนาะพ่อเนาะ
แม่น เอามาเขาก็ถือกล้องมานำนี่ครับ เงียบกัน ไปใส่เข้าไปนำแล้วกล้องตัวนี้ เนี่ยตัวถ่ายพ่อ
อืม
โทรศัพท์พ่อไปยุ่งดอก <laughs> ว่าถ่ายโดยเฉพาะเลยตัวนี้
อืม เอาตัวอันแม่ถ่ายนี่ก็ถ่ายดีๆแต่ถ่ายไปถ่ายมา
เห็นบ่
อืม
บ่ไปยุ่งไปคนเลย
บ่
นี่ก็ชัดยาสั่นเดี๋ยวบ่ต้องไปชีวิตหันปานนั้น
อืม
เกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายคนเฮาเนาะ
อืม
เทคนิคการถ่ายทำให้ FC ดู
ลืมน้ำอีกแล้วเด้พ่อได้ไปซื้อน้ำอัน <laughs> บ้านนั้นถูกดีมากินอีกแล้ว
เอาจัก8แพ็คได้ซื้อนะ4แพ็ค100
เออ
8แพ็คนะ
ไม่ซื้อเลยติ
เอาอย่าพูดแล้วจัก200เงินโลดเอ้ย400ก็ได้300ก็ได้มาตั้งไว้เลย ค่อยซื้อเดียวพอจบ อุ่นละ ไม่ค่อยซื้ออีก
<laughs> บ่ซื้อดูก็ได้ดอก
แค่200ก็ได้เนาะ
อืม
8แพ็ค8แพ็ค
มื้อนี้ก็จะได้เอาน้ำเข้าตู้แล้วน้ำในตู้สิเบิดแล้ว
อืม
น้ำต้มกาแฟเพิ่นก็เอาน้ำขวดให้มันก็เปลืองแล้วเนาะ
เออบ่ได้
บ่เอาถังออกมาล้างแล้วก็เทน้ำในถังตั้งไว้
เดี๋ยวสิ บ่เอาถังมาล้าง
เออ
เอาถังก่อนบัด
เอาน้ำในถัง
เสาธงสำบายซิเบิ่งนะเอาอัน ท่อ PVC ได้เนาะ แอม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  9 แล้ว 9 นาทีแล้ว โอ้ย เวลาพาแต่หลานเที่ยวร้านค้าแล้วเว้ย ทุกคนสร้างซะมันเนาะ แม่นบ่ เอา คือมีรถไปจอดที่หน้าบ้านเขา
ก็สิว่ารถเขาเนาะ
เอา มีรถพร้อมบ่ คือว่าฝรั่ง
เอา อันไทยอยู่อันบึงกาฬนั่นเด้ ลูกลาวผู้อยู่บึงกาฬก็มี
บ่
เออ ลูกลาวบ่ได้ขี้ร้ายจักคนเด้
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ FC คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ